สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับ อยู่กับช่องณัฐ สุรศักดิ์ ลำเพลิน Official ครับ เอาเดี๋ยวผู้ดีเพิ่นยิ้มหวาน
อิหยัง
บ่เห็นว่าอย่างอยู่ผู้เดียวซั่นเด้
อูเขาอูน้ำในศรีสะเกษนะ
แต่แม่น
สาวน้อยเฮามาเล่นอยู่นี่ประมาณครึ่งเดือน
อันเดือนนี้เนี่ยวนอยู่นำหมู่นี่แหละครับพี่น้อง
วนอยู่นำหมู่นี่จั่งใดวนอยู่ในศรีสะเกษซั้นดอกอยู่นำหมู่นี่ก็บ่ไปไสแล้วอยู่ในวัดนี่ล่ะ
เออ เอา เอาอยู่ศรีสะเกษ
หมานพี่น้องพุ่นน่ะ
มันยังมันยัง
แนวหมานหอมกระเทียมผู้ใดเป็นหยังอะโอ้ยก็ตื่นเบิดว่ามันตก
เกิดยังขึ้น อันนี้ผมได้หอมนี่อันพี่ปูรู้เพิ่นขอเพิ่นก็เลยเอาอะไรให้เอาให้เพิ่นไอ้ซอยเบิ่งได้ไอ้
บ่ไปอธิษฐานอยู่แล้วเด้ได้ยินเลี้ยวขึ้นไปนึกว่าเป็นคนตกห่าน
ไอ้
<laughs> บ่เกี่ยวเด้อครับ
ซอยขาเบิ่งเลขเนี่ย
บ่อย่าบ่เห็นดอก
ครับ
ถ่ายกล้องละถ่ายกล้องหน้า
อุ้ย
สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับผมแม่น
ครับกำลังใจสวัสดีครับพี่เบียร์พี่ใหม่สวัสดีครับ
ผมคือเป็นเย็นๆซันเนี่ย
พี่น้อง ฮะสวัสดีพี่น้องครับ
ครับ
เขาต้องหันหน้าใส่ใส่ไฟเหลืองเนี่ย
เอาชุดแดงคือไม่เคยเห็นไอ้
ฮะ
โดนไปชุดแดงครับ
โดนแล้วว่าได้ใช้เดียว
เอาเจ้ว่าอะไรคือไม่เคยเห็น
นี่เราต้องหันหน้าใส่ไฟนี่นะเราจั่งสิบ่
เออน้องพี่น้อง
หน้าเราจั่งบ่หยือเห็นบ่ไฟมันช่วยเรา
เขายิงขังเจ้าไม่ได้ดอก
ไปหยัง
เจ้ารอโพด
โอ๊ยขายขำ
คอยเล่นดอก
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
ขึ้นเวทีได้อยู่โอเค
ได้อยู่ ได้อยู่
เพราะว่า มัดจุกมัดทรงทรงหยังก่อนทรงหยังก่อน
แมน โคกุมัน
ทรงจุกบ่
ทรงจุกทรงจุกครับ
พี่น้องนี่ร้านทรงอันกำลังยอดฮิตนะครับพี่น้องเกาหลีเกาใจ
แมนครับ เกาหลีเกาใจเป็นทั้งสี่นะครับ
แต่ว่าน้ำบ่อาบก็สิได้เกาคือกันอาบน้ำอยู่บ่
เกาอย่าง ครับ
เอออันนั้นเออเออใครอยู่ซั่น
<laughs>
นึกว่าสิบ่อาบ
เกาหลี
เขาเจ้าแต่งเกาหลีเด้อเจ้าแต่งเกาหยัง
สวัสดีครับฮะ
เขาแต่งแต่งหน้าแต่งผมเฮ็ดทรงผมเกาหลีเจ้าเกาหยัง
เออ
เกาหลีบ่เกาลำ
안녕하세요
อยู่
อาชิไม่ใช่ไม่ได้มาโอ้โห
ซีซีอยู่
เอาเกาหลีเจ้าเกาหยังซั่นเด้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าก็ต้องเกาหลีเด้
เกาหลีว่าเป็น
เกายัง
เกาลำ
เกาลำ
เกาดีๆเกาดีๆอันนี้ก็เกาหลีนะครับสวัสดีไม่
สวัสดีน้องอุ๋งอิงเพชรบึงกุย
เอาไม่อาบน้ำจะอยู่เพชรบึงกุยนะครับเนี่ย
<laughs>
สวัสดีคุณพี่
ฮะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
โขงเจียม
ผมเจียม
สาวโขงเจียม
มือนี้คนรักลา
เย็นทั้งฟ้า
เบิดแหงลาลอยเขาจะตีพอดีเลย
มีไหมจอย
ผมรอคอยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่าสิฮักดังภาพเป็นสีบ่ลบหอย
มาดอกไม้ ดอกไม้มาแรก
นี่
น้องเบียร์นะครับเดี๋ยวน้องเบียร์
โอ้
ม่วนเล่าเพลงกันเพลงเสียงแต่ละคนน่ะบอก
มาแล้ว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 
เสียงแต่เพลงแหล่นะบอก ผู้นี้ติป้าเราก็เห็นคนนี้ร้องเพลงแหล่ น้องเบียร์
โอ้
เพลงแหล่
โอ้ที่ว่ามาใน TikTok บ่ ที่ว่าไปออดิชั่นอยู่ไหนก่อน
น้องวันนี้
อยู่กรุงเทพมันบ่
วันนี้
โอ้อ๋อ
อ๋อนี่เหรอคนนี้เหรอคนนี้เหรอ
ปกติน้องจะเต้นใช่ไหมเต้นอย่างเดียววันนี้ได้ขึ้นฉากด้วย
อ๋อคนที่มาสมัครอยู่บางปะทองที่ร้องเพลงของนางจาติกาขอส่งบอก
เอาโอ้ย
เต้นด้วยความสามารถ
ข่อยก็ว่าอยู่อันผู้ที่เต้นนั่นบ่
แม่
ผู้ใดกันนั่นบ่
น้องเป็นแดนเซอร์ซะก่อน
อ้าวข่อยก็ว่าอยู่โอ้ยสุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยมเต้นไปด้วยร้องไปด้วยเดี๋ยวก่อนค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆ
ไอ้ก็ว่าอยู่ไผไผไผคือนางอยู่หม่องนี้คือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุ้นๆแท้
กำลังใจน้องเบียร์
เดี๋ยว
เออเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วน้องเบียร์เริ่มมาแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวก่อนนะน้องถ้าผู้หญิงเต้นน่ะมันเยี่ยมมากเลยนะ หาเนี่ยผู้หญิง
แม่น
ถ้าวงมารับยังไงแบบนี้
เออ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 อันอายุจักปีเหรอครับ
สู้สู้
อายุจักปีเหรอครับ
อายุยี่สิบสองปี
อ๋อเป็นน้องเป็นน้องอยู่
น้องนัดดิ
บ่นี่เป็นอ้ายอยู่เออเป็นอ้ายแล้ว
เบิ่งกับหูหรอก
โอ้ โอ้คือจังเด็กหน่อยก็ตื่นนอนในไหมไหมคือเด็กหน่อยบ่
เขาน่ารักเด้
เออ
อ มากับเขากันนะ
เพลงไหนไอ้เพลงไหนเลย
ไม่ได้สอนเขาไปไม่ได้
ครับ มาสนใจสนใจ อันนี้ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องอันนี้เป็นเป็นเรื่องผมแบบว่า เกาหลีเกาใจเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นช่องผมเฮ็ดบ่แล้ว นี่ครับเบเต้าจุกนะครับวันนี้ นำพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเตยล่าครับ สุดๆตอนนี้ครับที่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ รายงานสดจากสำนักข่าวสุรณัฐนิวครับ อันนี้พี่สุของเราครับผมพี่สุพี่สุด กอดน้องกอดอายให้แน่นๆอ้อมแขนของน้องมันมีไออุ่น ขออนุญาตครับ นัดมากสุดนี่ น้ำมักสุดนี่สุดนี่งาม
ใช่ชอบตรงเนี้ย
เออใช่ใช่
ชอบสวย
มันมันเก๋นะมันสวย <laughs> ครับ ตะแรดตัดตึงพี่น้องครับมื้อนี้หมอลำสีห้องเพลงอยากจะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันอันนี้อันนี้บ่พี่น้องบ่ อันนี้ไม่อยู่ข้างหน้าปุ๊บพอดนตรีมันมันเหลวไปปุ๊บมันทอดกลับมาครับ ไม่ได้ฟังดนตรียากนี่พี่ละน้อยกาฬสินธุ์ครับจวดจวด นี่ นี่ ผมมักผมมักอายแล้วก่อนเนี่ยพี่น้อง แล้วเฮ็ดดีเนี่ย วันนี้ ขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณกำลังใจจาก แม่นุชนะครับแล้วก็แม่จริยานะครับผม แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่นิกนะครับพี่นิก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความมาความแพงขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจผมนะครับเด้อจะได้กันเป็นกำลังใจให้หนาเด้อครับฝากพระเอกใหม่นะครับแต่ว่าหนาเก่าแล้วครับ สวัสดีพี่กก สวัสดีพี่กก
อ๋อไป
เออไปเหรอ <laughs> ไม่แก้ให้เหรอ นึกว่านึกว่าจะไม่แก้ให้นะ
แก้แล้ว แก้แล้ว
เอามันคือบริษัท นี่ ไปพี่น้องขออนุญาตขึ้นไปเตอร์ล่างด้วยพี่น้องเด้อรับชมคลิปเสร็จแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องณัฐ สุรศักดิ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีพี่น้องครับผม